สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ กับคุณครูช่อระดาหรือเรียกสั้นๆว่าครูแหม่ม วันนี้คุณครูจะมาสอนเด็กๆ เกี่ยวกับอักษรภาษาอังกฤษกันนะคะ ก่อนอื่นเรามาฟังเพลงอักษร A ถึง Z กันก่อน พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังเพลงกันได้เลยค่ะ
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z นี่ก็คือเพลง A B C ขอให้เธอร้องตามฉันที
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ ฟังเพลงแล้วสนุกไหมคะ คราวนี้เรามารู้จักตัวอักษรกันเลยค่ะ A เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ A B เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ B C เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ C D เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ D E เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ E F เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ F G เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ G H เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ H I เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ I J เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ J เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เด็กๆสนุกไหมคะ ถ้าสนุกคุณครูจะจัดทำคลิปวิดีโอใหม่ๆ มาให้ดูอีกครั้งนะคะ บ๊ายบาย